สวัสดีครับทุกท่านที่กำลังติดตามรับชมกลับบ้านเก่า Gaming นะครับ ตอนนี้เราอยู่กันกับบาบาร่าริซ่านะทุกคนนะ นี่คือเซตแนะนำตัวฟรีสำหรับทุกคนนะ ที่ผมอยากจะแนะนำเหลือเกินนะครับ หลายคนบอกผมว่าทำไมไม่ลองเล่นบาบาร่าลิซ่าล่ะนะหลายคนก็บอกว่ามันตีเบานะพี่เนี่ยเห็นไหม นี่ตีแค่ 98 นะทุกคนนะเพราะว่าเลเวล 49 นะครับ แล้วมอนมันเลเวลตั้ง 60 นะทุกคนนะ ปกติมันน่าจะตีได้แบบสัก100 200นะทุกคนนะ นี่นะครับ เนี่ยเห็นไหม93 นะทุกคนนะ เท่ากันเลยเห็นไหม ลิซ่ากับบาบาร่านะ ตีก็จะประมาณนี้นะครับ ไม่ถึง100นะ เพราะว่าเลเวล 49 นะครับ เลเวลห่างไปนิดนึงนะ แต่จริงๆแล้วที่เวลาใช้ครับ ผมถึงบอกว่าเกมนี้มันต้อง combo นะทุกคนนะมันถึงจะแรงครับ นี่นะ ดูนะทุกคนนะ พอผมเอาน้ำแปะเอาวิ่งหนีไปนู่นละเอาตัวใหญ่ก่อนก็ได้ เอาน้ำแปะแล้วก็เอาสายฟ้าตีเห็นไหมทุกคน ดูครับ ดู damage ที่ขึ้นมารัวๆนะ เนี่ย เห็นไหมกระเด็นกระดอนนะทุกคนนะ ตีตัวนี้ก่อนครับไอตัวเสือกครับทุกคนครับ นี่ครับเห็นไหม damage เฉพาะการช็อตไฟฟ้านี่ประมาณ900นะทุกคนนะอุ้ยโดนมันตีแรงนะทุกคน ฮิวนิดนึงครับฮิวนิดนึงฮิวนิดนึงฮิวนิดนึง มินนะนี่ครับ ใช้ท่าไม้ตายฮิวนะจะได้เยอะครับทุกคนครับ เนี่ยแปะเข้าไปครับเนี่ยเอาสายฟ้าแปะเห็นไหม ครั้งแรกมันจะ700ก่อนนะทุกคนนะพอครั้งต่อไปมันจะ800เพราะว่าผมใส่ artifact นะทุกคนนะนี่ครับเนี่ยเห็นไหม ถ้าติดไฟยิ่งโดน 1,500 เห็นไหมทุกคนเป็น damage ไฟนะครับ สายฟ้าเนี่ย เวลา combo นะทุกคนนะ มันจะเป็นท่าที่ combo กับอะไรก็แรงนะทุกคนนะ นี่ครับดู combo กับไฟนะ ทำให้ติดไฟก่อนครับป้าบเขาให้นะ พอ combo ปั๊บเปี้ยงเขาให้นี่ครับ 1,700นะทุกคนนะ เป็นไงแรงไหม นี่ขนาด monster level 60 กว่านะ นี่คือแบบ เอาเลเวล 49 มาไล่ตบได้เลยนะทุกคนนะ เวลาจะเปิดหีบพวกนี้ก็เอาไปยืนใกล้ๆแบบนี้นะทุกคนนะ แล้วก็ตบครับ เอามือตบเอานะมันถึงจะแตกครับเอาน้ำตีไม่แตกนะทุกคน แต่เอามือตบแล้วมันจะแตกนะ <laughs> นี่ครับไปยืนใกล้ๆครับ แล้วก็เอามือตบครับ เนี่ยแบบนี้ครับ เนี่ย ตบด้วยหลังแหวนด้วยนะทุกคนนะบาบาร่านะ นี่ ตบด้วยหลังแหวนนะทุกคนนะ ทีนี้มาดูนะครับ สายฟ้านี่เวลา combo นะทุกคนนะ นี่แน่แปะน้ำแข็งเข้าไปนะทุกคนนะ เนี่ยแบบนี้นะครับ เสร็จแล้วก็เอาบาบาร่าตีนะ เปี้ยงเห็นไหมครับมันก็จะเกิดเป็น damage สายฟ้าขึ้นมาครับ เปี้ยเข้าให้นะทุกคนนะแล้วก็ เปี้ยงเข้าให้เห็นไหม กลายเป็นไม่ใช่ damage สายฟ้าด้วยdamage น้ำแข็งนะทุกคนนะ แล้วก็ทำให้ศัตรูนั้นพลังลดลงนะครับ แต่ว่าถ้าจะเอาแรงๆเนี่ยต้องเป็น damage ไฟนะทุกคนนะเห็นไหม พูดเข้าไปนะทุกคนนะทีนี้มันจะกระเด็นกระดอนเลยครับเห็นไหม1,700นะทุกคนนะ พูดเข้าให้ครับ1,700นะ เหมือนจะแรงทุกคนเหมือนจะแรงครับแต่ว่ามันได้แค่1,700ไงเราต้องล่อให้มันมาติดไฟแล้วก็พูดเข้าไปเนี่ยเห็นไหม มันจะได้ประมาณนี้ครับแต่ถ้าจะให้แรงกว่านี้จริงๆแล้ว มันไม่เหมือนกับน้ำนะทุกคนนะที่ผมบอกว่าทำไมต้องเป็นบาบาร่าลิซ่านะทุกคนนะเพราะว่าน้ำมันโดนแล้วมันติดนานครับ เนี่ย นะเดี๋ยวมันโดนแค่700นะทุกคนนะเดี๋ยวหาตัว test นิดนึงครับ ดูพวกนี้นะทุกคนนะคือถ้าไฟมันโดน1,700ใช่ไหมแต่ว่าถ้ามันเป็นน้ำนะทุกคนนะ แล้วมันเป็น mage ด้วยไงทุกคนวิธีการก็คือนี่ครับมันโจมตีหมู่นะมันชาร์จตีแบบนี้มันโดนหมู่ครับมันโดนหลายตัวได้นะ แล้วก็ทำให้มันเปียกน้ำก่อนนะทุกคนนะแบบนี้ครับเนี่ยเสร็จแล้วเราเอาไฟฟ้าช็อตนะเนี่ยเห็นไหม มันจะช็อตแบบแป๊บๆนะทุกคนนะเห็นไหมน้ำมันอยู่นานครับเนี่ยกว่ามันจะหายไปนะเพราะฉะนั้นเราสามารถช็อตมันได้แบบนานๆเลยครับเฮ้ยมันก็ดันจุดไฟไงเจ้าพวกเนี้ยมันก็โดนไฟไปสิเห็นไหมมันติดสายฟ้าแล้วเราน้ำแปะมันก็ยังอยู่ครับเนี่ย ถ้าเป็นธาตุอื่นมันโดนทีเดียวแล้วมันจะหายครับพอเป็นระเบิดมันก็ระเบิดทีเดียวมันก็หายหมดใช่ไหมทุกคนเนี่ยแต่ถ้าเป็นน้ำเราก็ตีรัวๆได้แบบนี้ครับ มันทำให้มันไม่ใช่แค่1,700ทีเดียวไงแต่มันเป็น900 900แต่มัน900หลายครั้งครับทุกคน มันก็เลยแบบเป็น damage ที่ รูดนะรูดเลือดของศัตรูลงอย่างรวดเร็วนะและที่สำคัญก็ฮิวได้อีกนะทุกคนนะ เราจะทดสอบให้ดูนะเนี่ยมันจะช็อตแล้วมันจะอยู่ได้นานครับเนี่ย แล้วก็เนี่ยสลับกันไปแบบนี้ครับบาบาร่าลิซ่าบาบาร่าลิซ่านะแล้วตัวไหนที่มันเปียกน้ำอยู่ใกล้ๆนะทุกคนนะ มันก็จะโดนดูดไปด้วยครับ เห็นไหมโอ้เซียงหลิง level up เลย เนี่ยแปะเข้าไปครับเนี่ยแล้วก็ไฟดูดแบบนี้ครับแล้วก็สลับขึ้นมาไฟดูดสลับขึ้นมาไฟดูดสลับขึ้นมาไฟดูดครับเห็นไหม เข้ามาใกล้ๆก็โดนดูดด้วยกันไปเลยนะทุกคนนะง่ายๆเลยครับ แต่ระวังน้ำแข็งนิดนึงครับเพราะว่าน้ำแข็งอาจจะโดนแช่แข็งได้นะ นี่ครับถ้าไม่มีเกราะก็เรียบร้อยครับบอกเลยถ้าไม่มีเกราะก็เรียบร้อยแล้วก็ skill มันก็จะเต็มเร็วด้วยนะเพราะว่ามันใช้แต่ combo ครับทุกคนพอมันใช้ combo เนี่ย มันก็จะได้ element รัวๆนะทุกคนนะเนี่ยเห็นไหมครับสลับกันแบบนี้ครับ damage ก็จะขึ้นมานะทุกคนนะลำพังมันตีจริงๆอ่ะมันแค่90กว่านะทุกคนนะแต่ว่าพอมันโดน combo นี่มันหลายร้อยครับ นี่ขนาดเลเวลแค่49นะทุกคนนะแล้วก็อาวุธที่ใช้นะ นี่ครับอาวุธเลเวล60อยู่เลยนะ ดูแล้วทุกคนนะเราเอาสายฟ้าของเป่ยโถแปะก็ได้ครับเนี่ยแบบนี้ครับเสร็จแล้วก็ไฟดูดครับเนี่ยเห็นไหม797รัวๆนะทุกคนนะ แล้วก็เอาสายฟ้าลิซ่ามาดูดต่อครับ นะ900ครับทุกคนถ้าเป็นลิซ่าก็900นะถ้าเป็นบาบาร่าก็700กว่าอะไรเงี้ยนะทุกคนนะก็ถือว่าแรงนะทุกคน หลายคนอาจจะแบบเอาลิซ่าไปปั้นเพิ่ม HP เอาไว้ฮิลนะทุกคนนะซึ่งมันไม่ได้ช่วยครับผมบอกเลยนะ เนี่ยให้ดู talent ของลิซ่านะทุกคนนะของบาบาร่านะทุกคนนะ 8% นะ จาก HP เต็มนะบวกไปอีก79เท่านั้นนะทุกคนนะแค่แบบ 1% น่ะ1% เท่านั้นน่ะที่มันจะมีผลต่อเลือดอ่ะContinue Regenerate 4% ครับก็เราตีให้แบบหยวนๆก็คือ 5% อย่างเงี้ย คือมันน้อยมากนะทุกคนนะถึงแบบเราไปใส่เลือดเพิ่มมา option อันนึงเลือดเพิ่มมา 50% ครับพอมาคูณเข้าไปคูณไปออกมาอีก 5% เท่ากับว่าการฮิวแต่ละครั้งมันเพิ่มขึ้นมานิดเดียวเองนะมันไม่ได้เพิ่มเยอะครับเพราะฉะนั้นตีไปเหอะนะฮิวไปแล้วก็ใช้ท่าไม้ตายไปครับเราต้องทำให้ท่าไม้ตายมันเต็มเร็วๆมันจะได้เปรียบกว่านะทุกคนนะ
大丈夫。
สำหรับตัวฮิวนะเพราะฉะนั้นเอามาทำเป็นตัว damage ไปเลยครับซึ่ง damage นะ มันตีได้90กว่าเนี่ยเพราะว่าเลเวลมันห่างครับปกติถ้ามันเลเวลเท่าๆมันน่าจะตีได้ 200-300นะเหมือนกับตัวอื่นนะครับทุกคนนะแต่ว่าบังเอิญว่าเลเวลมันห่างมันก็โดนคูณออกมาครับแต่ว่ามันจะมี
いつになったらお姉ちゃんみたいに背が高くなるんだろう。
damage นะทุกคนนะที่มันไม่เกี่ยวกับการ เอามาคูณเลเวลนะทุกคนนะมันเขาเรียกว่าเป็น Final Damage นะครับก็คือพวกนี้ครับทุกคน เวลาเราใส่ของ Artifact ใช่ไหม มันจะอยู่ในหมวดถ้วยนะทุกคนนะนี่ครับ Hydro Damage นะอันนี้คือ Damage คูณมาแล้วเหลือเท่าไหร่ครับเอามาคูณ12แบบเต็มๆนะทุกคนนะ เพราะฉะนั้นหลายคนเลยจะพยายามหาแบบนี้มาใส่นะ Anemo Damage แบบนี้ครับหรือว่าบางอันก็จะเป็นแบบ Physical Damage นะทุกคนนะ Electro Damage Pyro Damage นะ แล้วก็อีกอันนึงก็คือ Crit นะทุกคนนะ เนี่ยอย่างเงี้ยนะครับ Critical Damage นะครับ 51% เนี่ยอันเนี้ยถ้าติดคริมันก็จะบวกไปเลย 51% แบบเต็มๆอะไรอย่างงี้นะครับอันนี้จะไม่เกี่ยงกับเลเวลนะทุกคนนะ แต่ถ้าเป็นสาย mage ครับมันก็จะมีโกงครับทุกคนก็คือตัวนี้ครับค่านี้เลยนะ ก็คือ Element Mastery ครับตัวนี้นะ ตัวนี้คือพลังในการ combo ครับ ก็คือตัวนี้แหละที่มันขึ้นมา800 900นี่แหละนะทุกคนนะมันมาจากตัวนี้ครับยิ่งเยอะยิ่งแรงนะครับเพราะฉะนั้นของที่ผมใส่ให้บาบาร่านะเห็นไหมทุกคนส่วนใหญ่ก็จะแค่ประมาณบวก8บวก4แค่นั้นนะทุกคนนะนี่คือใส่แค่ของประมาณนี้เองนะบวก4บวก8ครับแต่ว่าเน้นนะ เน้นนี่ครับ Element Mastery นะ อันนี้เป็น Electro Damage นะทุกคนนะ สังเกตไหมผมไม่ได้ใส่ตัว Hydro Damage นะ เพราะว่า combo น้ำสายฟ้ามันเป็น Electro Damage ครับ เพราะฉะนั้นผมเลยใส่เป็น Electro Damage นะทุกคนนะ Element Mastery เหมือนกันครับตัวนี้นะ แต่ไม่ได้บวกเยอะนะ บวกแค่4พอนะทุกคนนะ เพราะว่า ไว้เดี๋ยวแบบเราไปหาเซตทองเราค่อยว่ากันอีกทีนะทุกคนนะ แค่นี้นี่คือเล่นไปจนถึงปลายเกมได้เลยนะ ขนนกกับดอกไม้นี่มัน fix อยู่แล้วนะครับ เป็น HP กับ Attack นะทุกคนนะ แล้วก็หา op เสริมเป็น Energy Recharge บ้างอะไรบ้างนะทุกคนนะ อย่างนี้ Recharge ไป 13% จะได้ heal บ่อยๆนะทุกคนนะ แต่เน้นหลักนะครับ เซตที่ใส่นะทุกคนนะ ก็คือนี่ครับ ก็คือ Instructor นะทุกคนนะ Instructor 2 ชิ้นเพิ่ม Element Mastery 80 นะครับ แล้วก็มีอันนี้ครับแหลมมานะทุกคนนะ อันนี้เป็นของทองครับ มันเหลือของมันเหลือว่างั้นเถอะ อันนี้ก็เหมือนกันครับ เป็น 2 ชิ้น Element Mastery อีก 80 นะทุกคนนะ นี่คือของบาบาร่านะครับ ของลิซ่านะครับ ของลิซ่า มันจะแรงกว่า เพราะว่ามันใส่ของฟ้าหมดเลยเห็นไหมแค่บวก5บวก5บวก5แต่ทำไมมันแรงกว่านะทุกคนนะ เพราะว่ามันครบเซต4ชิ้นของ Instructor ครับ4ชิ้น Instructor คือเพิ่ม Element Mastery 120 นะ หลังจากทำ combo ครับ ครั้งแรกมันจะตีประมาณ 700 800 นะทุกคนนะ แต่ครั้งต่อไปมันจะขึ้น 900 นะ เพราะว่ามันได้ option ตรงนี้เพิ่มขึ้นมานั่นเองครับทุกคนครับ แต่หมวกนี่ไม่มี Element Mastery นะ หาไม่ได้ก็ใส่ Attack ไปครับทุกคนครับง่ายๆนะ ถ้ามี Element Mastery เมื่อไหร่ก็จะแรงกว่านี้อีกนะ นี่ครับ แต่อันนี้ อ๋อ นี่ใส่ให้บาบาร่าอยู่นะ กับอีกอันนึงครับ เห็นไหมอันนี้เป็น Element Mastery นะ นี่ของเหลือครับ ก็เอามาใส่ครับ ตีบวก4ไปนะทุกคนนะ ประหยัดประหยัดไม่ต้องเปลืองตังค์เยอะครับ บวก4พอนะ บวก4บวก5นะครับ อันนี้ ใช้เยอะหน่อยครับนี่ Element Mastery Instructor แล้วก็บวกให้เยอะหน่อยครับ บวก8นะทุกคนนะ อันนี้ขนนกนะครับ ใส่ recharge นิดหน่อยนะทุกคนนะ แล้วก็ดอกไม้นะครับ recharge นิดหน่อยครับ บวก5เองเห็นไหมทุกคน แค่นี้ครับ ก็จะตี 800 900 ในที่ เลเวลแค่ 49 ได้นะทุกคน แล้วมาตีมอนเลเวล 60 ด้วยนะทุกคนนะ ให้ดูกันอีกรอบนึงนะเนี่ย นี่ครับ เอาน้ำแปะแปะลงไปแบบนี้ครับ แล้วก็เอาสายฟ้าตีนะทุกคนนะ แปะแปะแปะเข้าไปครับ เนี่ยเห็นไหม เมื่อกี้ 700 นะครับเนี่ย พอครั้งต่อไปมันก็จะเป็น 900 ละเห็นไหมครั้งแรกจะ 700 ครับ แต่ว่าครั้งต่อไปจะเป็น 900 เพราะว่า Instructor นะทุกคนนะ เนี่ย แล้วก็เป็น mage มันจะได้เปรียบด้วยนะทุกคน เพราะมันตีทะลุก้อนหินทะลุอะไรได้หมดครับ มันไม่จำเป็นแบบธนูอ่ะยังไม่โกงเท่าตัว mage นะทุกคนนะ ธนูมันแบบโดนก้อนหินโดนอะไรบังได้ครับ แต่ว่า mage นี่อะไรก็บังไม่ได้นะ ตีทะลุอย่างเดียวครับ แต่อย่างที่บอกนะครับ น้ำสายฟ้ามันจะมีปัญหากับพวกน้ำแข็งเห็นไหมเนี่ยตีไม่เข้านะทุกคนนะ เอาสายฟ้าตีก็ไม่เข้าครับ เห็นไหมมันก็จะได้ damage ธรรมดาครับ แค่ 90 กว่านะ เราจะไม่ได้ damage โบนัสนะครับ ทุกคนที่เป็น Element Mastery นะ เราต้องใช้ไฟนะครับ เนี่ย เนี่ยไหมพอโดนไฟปุ๊บ 1,800 ครับทุกคน1,300ครับแรงไหม แตกไปเลยครับแค่ปล่อยคูบ้าออกมาใส่ตัวเดียวเท่านั้นเองนะ ทีนี้มาดูอาวุธนะครับอาวุธของบาบาร่าที่ผมใช้ก็คือ Element Off นะทุกคนอาวุธสีฟ้าอีกแล้วนะเล่นมาตั้งแต่แรกนะครับเพื่อประหยัดเงินนะทุกคนนะตอนหลังใช้เงินเยอะครับเราก็จะใช้แค่อาวุธสีฟ้าพอนะ นี่ครับมันก็จะเพิ่ม option ก็คือ Element Mastery นั่นเองนะทุกคนนะแล้วก็ combo น้ำนะทุกคนนะ combo น้ำแรงขึ้น 40% 12 วินั่นเองนะครับตัวนี้นะแล้วก็ใส่ให้บาบาร่านะครับส่วนลิซ่าครับลิซ่าก็จะใช้ตัวนี้นะหนังสือนะครับ Magic Guide นะเพิ่ม Element Mastery เหมือนกันครับแล้วก็ damage นะศัตรูที่ติดน้ำไฟฟ้านะทุกคน 24% ครับนี่เห็นไหม นี่บวก 60 นะเดี๋ยวผมจะลองบวกเพิ่มเข้าไปอีกนะ ลองดูว่าถ้าเราบวกไปเยอะๆจะเป็นยังไงบ้างนะทุกคนนะนี่นะครับทุกคนครับ บวกของใช้เงินประมาณ 50,000 เลยนะนี่คือเหตุผลที่ว่า ตังผมไม่มีในตอนแรกเพราะว่าผมเล่นหลายตัวแล้วผมแบบสร้างของมาเนี่ยเห็นไหมบวกขั้นหนึ่งนี่คือหมดไป 50,000 นะทุกคนนะ นี่ยังไม่รวม Ascent ด้วยนะ นี่ครับเดี๋ยว Ascent ก็ต้องไปฟาร์มไอ้นี่มาอีกนะเพราะฉะนั้นการเล่นหลายตัวมันก็จะเปลืองตังค์นิดนึงครับทุกคนครับ ยิ่งแบบเรามาบวกของไปมั่วอย่างเงี้ย มันก็จะเปลืองเยอะหน่อยนะ 57,000นะทุกคนนะ นี่ครับบวกขึ้นมานะตอนนี้เป็นเลเวล70แล้วนะครับเป็นเลเวล70แล้วนะ ดูว่าการบวกอาวุธนี้ มันจะเพิ่มขนาดไหนนะทุกคนโดยที่เรายังไม่ได้ Ascent มันนะทุกคนนะนี่ครับ นี่นะ800นะครับทุกคนครับ800นะครับโอเคครับตัวนั้นมันแบบเอาน้ำมาลดเพื่อนมันนะนี่ครับตีไปครับ920นะเพิ่มขึ้นมาแค่20เองนะทุกคนนะ หมดเงินไป 50,000 เพื่อเพิ่ม damage ขึ้นมา20นะ ช่างไม่คุ้มเลยนะครับบาบาร่าตี800นะครับ เบากว่าลิซ่านิดเดียวนะครับก็ถือว่าใกล้เคียงกันนะทุกคนนะไม่ได้ต่างอะไรกันครับเนี่ยตายไปแล้วครับทั้งๆที่มีตัวนี้ฮิวอยู่นะนี่ครับเอาตีมันคืนเลยครับทุกคนครับ นี่ครับ เห็นไหมเลือดรูดรัวๆนะทุกคนนะคายาผมนะตีก็ประมาณนี้ครับ800 900นะคายาสายขี้นะผมก็ว่าตีแรงแล้วนะแต่นี่ครับพอเรามาเล่นบาบาร่าลิซ่านะทุกคนนะเลเวล49อ่ะมันตีแรงเท่าคายาเลเวล77อ่ะ <laughs> ทุกคนดูสิ ทำไมใครอยากเล่น damage ทำไมถึงจะไม่เลือกเล่น2ตัวนี้นะผมบอกเลย นี่ครับแล้วดูความโกงสุดๆของมันก็ยังมีไม่สิ้นสุดนะทุกคนนะ ดูนี่ครับถ้าสมมุติว่าผมใช้เป่ยโถแล้วตอนแรกผมก็เล่นเป่ยโถบาบาร่านะทุกคนนะนี่ครับ ใช้ท่านี้เข้าไปนะแล้วก็เอาบาบาร่าตีนะทุกคนเห็นไหมมันจะติดไฟฟ้าอัตโนมัติครับทำให้ทุกตัวนี่โดน damage combo ไฟฟ้าไปด้วยเลยครับโดยที่แบบ ไม่ต้องทำอะไรนะยิ่งเราชาร์จบาบาร่าเข้าไปอีกครับทุกคนครับเนี่ย มันจะช็อตแบบรัวๆเลยนะเนี่ย เห็นไหม เรียบร้อยครับตายไปเลยนะนี่ครับ เนี่ยเอาน้ำมาแปะแบบนี้ก็ได้ครับ ใช้ skill บาบาร่าสร้างโล่น้ำแบบนี้แล้วไปยืนใกล้ๆมอนก็ได้นะมันจะทำให้มอนเปียกด้วยนะทุกคนนะ แต่ว่ามันจะมีปัญหานิดนึงครับก็คือแบบนี้ครับตัวที่มันอยู่ข้างบนครับเราไม่มีธนูสอยมันลงมานะเราอาจจะต้องไต่ขึ้นไปครับ
よっと。
นี่ครับ นี่แน่ ขึ้นมาฆ่าถึงที่ครับทุกคนครับ
元気出してよ。
ใช้ skill นิดนึงครับ นี่ครับเราก็เอาน้ำแปะแล้วก็เอาไฟฟ้าดูดครับเดี๋ยวมันก็จะดูดกันเองนะทุกคนนะมีโล่ช่างมันครับ เนี่ย แปะไฟฟ้าน้ำไฟฟ้าน้ำเข้าไปครับทุกคนครับ หรือถ้าใครอยากให้มันมีการระเบิดขึ้นเราก็เอาไฟมาพ่นนิดนึงครับแบบนี้นะทุกคนนะเนี่ย เสร็จแล้วก็เอาระเบิดเข้าใส่แบบนี้ครับเห็นไหมมันก็จะแบบกระจุยกระจายครับทุกคนครับ เนี่ย เสร็จแล้วนะทุกคนนะดูท่าไม้ตายของลิซ่านะครับมันเป็นการสร้าง field แบบนี้ขึ้นมาใช่ไหมเสร็จแล้วก็เอาบาบาร่ามาครับนี่ครับทุกคน แบบนี้ก็โดนดูดรัวๆกันไปนะทุกคนนะ นี่ครับเราก็อยู่ข้างหลังตีแบบนี้ครับ แล้วก็เอาบา ลิซ่ามาตีด้วยครับ900ครับ โอ้ยโดนตีแรง
ゴバ火よ。
นี่ครับเห็นไหมไฟสายฟ้าก็ทำลายโล่ได้นะทุกคนเนี่ยเห็นไหม ใช้แบบนี้ครับไฟสายฟ้านะตีโล่มันครับ เหลืออีกนิดเดียวนะก็ตี โล่มันแตกครับเนี่ยพอโล่ไม่มีโล่ละทีเนี้ยสนุกละทุกคน นี่ครับ800นะนี่ครับถ้าเป็นลิซ่าก็หนักขึ้นไปครับ หลบนิดนึงครับ กระแทกนิดนึงครับแบบนี้ครับทุกคนครับเนี่ย
元気出してよ。
เติมน้ำครับฮิวไปด้วยตีไปด้วยครับเนี่ย916แล้วทุกคนนะ เรียบร้อยครับ เป็นไงล่ะ นี่ครับ เนี่ยเห็นไหมไม่ต้องแบบพอจ่ายสายฟ้าก่อนนะทุกคนถ้าเราแบบใช้ skill ของเป่ยโถนะทุกคนนะ นี่ก็คือคู่ damage แนะนำนะทุกคนนะก็คือบาบาร่าลิซ่านะทุกคนนะ นี่นะครับ ใส่ของประมาณนี้นะทุกคนนะ Infrastructure นะครับตอนช่วง แรกๆครับเราไม่มีของทองไม่มีอะไรเราก็แค่ใส่ของเซตแบบนี้ครับเราก็จะได้แบบ ของมาอย่างนี้นะทุกคนนะ Element Mastery 80 120 นี่ถือว่าเยอะนะสำหรับช่วงแรกนี่ถือว่าเยอะมากแล้วครับ แต่พอแบบ ช่วงหลังครับถ้าขึ้นเวอร์5แล้วเริ่มฟาร์มของทองได้เราค่อยว่ากันนะตอนนี้ผมยังไม่ได้ไปฟาร์มของทองเลยนะเอาเงินไปลงกับเลเวลแล้วก็ ลงเลเวลลงอาวุธนะครับทุกคนแล้วก็เอามาลงกับ talent ก่อนนะเพราะว่าไอ้พวกนี้เนี่ยของทองอ่ะมันจะไม่ได้ใช้เน้นพลังจากเซตแล้วครับทุกคนครับของทองมันเน้นใช้ดวงแล้วทุกคนนะก็คือการไปตีบวกให้ได้ออฟดีๆนั่นเองนะถ้าอันไหนตีบวกมาแล้วได้ออฟเน่าก็โยนทิ้งครับแล้วก็ไปฟาร์มมาใหม่แล้วก็ไปบวกใหม่นั่นเองนะ ซึ่งมันจะใช้เงินเยอะกว่านี้อีกเยอะมากนะกว่าจะได้ของดีนะครับทุกคนครับเพราะฉะนั้นช่วงแรกเนี่ยเราใส่แค่นี้พอครับ ถ้าใครแบบมีตังค์เหลือเยอะหน่อยก็บวก8ครับบวก8หรือแบบมีของม่วงอะบวก12แล้วแต่นะทุกคนนะแล้วแต่ว่าใครอยากจะเปลืองตังค์เท่าไหร่นะ หรือไม่ก็ใส่แบบผมครับผมก็บวก5นะครับบวก5แบบนี้ครับอาจจะมีบวก8บางชิ้นที่แบบเราชอบครับอย่างเนี้ย Element Mastery ล้วนๆครับเราก็บวก8ไปอย่างเงี้ยนะ นี่คือยังไม่ได้แบ่งของดีๆมาใส่ เซต2ตัวนี้เลยนะทุกคนนะเดี๋ยวผมจะปั้นตัวนี้ผมปั้นตัวหลักของผมเต็มแล้วนะทุกคนนะนี่นะครับ ก็คือ talent เต็มแล้วครับเนี่ยขยะ talent เต็มแล้วครับเดี๋ยวที่เหลือผมก็จะมาเริ่มปั้นบาบาร่ากับลิซ่าต่อนะทุกคนนะ โอเคเดี๋ยวไว้เจอกันครับทุกคนครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับบ๊ายบาย